สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆดูอีกากินแพรค่ะทุกคน แพรหล่นเต็มพื้นเลย ดกมากเลยทุกคน เขาไม่ได้กินแพรนะเขาหากินหนอน นี่ค่ะ แพรหล่นเต็มพื้นเลย ดูค่ะ ดกมาก ในลูกแพรนะคะ เอารถมาซ่อมค่ะเอารถมาไว้ที่ร้าน ตอนนี้ก็จะ 5 โมงแล้วนะคะ หรือว่า5 โมงแล้ว นี่หอมมากเลยร้านนี้ เคบับเคบับ น่าทานมากหอม เอาสักอันดีไหม แต่ไม่หิวอ่ะ ร้านซ่อมจักรยานก็ไม่มีถอดที่จอดรถ หวังว่ารถจะไม่หายนะจอดไว้ข้างนอก ดอกไม้นี่สวย ดอกอะไรอ่ะ ดอกอะไร สวยจัง สวยสวย ไปค่ะ บ้านค่ะทุกคน คิดว่าอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์อ่ะ ขึ้นรถไฟทำงานเนาะ โอ้ยหอมกาแฟ เดินผ่านเซเว่นอีเลฟเว่นก็หอมกาแฟ เสียค่าแต่ง500ค่ะทุกคน เปลี่ยนสายใหม่ แสงตะวันส่องฟ้า รอรถไฟค่ะทุกคน รอรถไฟ ไปกลับวันนี้เสียค่ารถ100 4 รอบ สี่รอบ โอ้ตัวอะไรวิ่งอยู่โน่น ดุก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  <laughs> เครื่องตัดหญ้านะคะทุกคน เครื่องตัดหญ้า กา อยู่บนยอดไม้ อาทิตย์หน้าก็ มีจักรยานขี่แล้ว หมดไป500ค่ะ ไม่รู้มันแตกได้ไง บรรยากาศรอรถไฟ แหมช่างจะให้เอารถกลับด้วย วันที่สั่งของมาใส่รถจักรยานแล้วค่อยเอามาวะสัน โอ้ย จะมาให้ค่อยเอากลับ เอาไปเอากลับ ค่อยก็บอกว่าค่อยอยู่ไกล อันนี้ก็ใกล้เมืองนะคะ ไปในเมืองอีกไม่กี่ป้ายก็ถึงเมืองนะคะ วันนี้ก็จะกลับไปกินแจ่ว กับมะละ มะละต้ม แจ่วข้าวเหนียว ทอดเนื้อสักชิ้นหนึ่งก็พอละ คนเดียว <laughs> กินอะไรมากมาย ตอนเย็นๆรถเยอะมากค่ะทุกคนโอ้ยรถคันนั้นสวย ใช่ไหม
Ja, hej med dig, Tage. Det var fordi, at jeg var på vej til øjenlæge, og nu er jeg på vej ud i Race. Så jeg vil bare høre. Ja.
รอรถรอรถ
Ja, det ved jeg godt, men jeg sagde bare, at jeg ville sende det onsdag. Okay.
เห็นไหมคะ <laughs> เครื่องตัดหญ้าวิ่งไปก็วิ่งมา
Ja,
เขาก็วิ่งของเขาอยู่งั้นนะคะ
I aften.
ชนต้นไม้ชนต้นไม้ชนต้นไม้
Jeg skal
เอาถอยหลัง
Ja, ja, det er godt, Tage. Vi tales. Hej, hej.
เอากลับหัวเอง เอาจะไปทางไหน <laughs> เลี้ยวไปก็เลี้ยวมาอยู่ตรงนั้นอะ ปล่อยให้ตัดอยู่งั้นทั้งวันน่ะ วิ่งไปก็วิ่งมา ชนแล้วก็ถอยกลับ ดูค่ะชน เอาชน ถอย <laughs> เอากลับหัว บรรยากาศรถนางนวล น่าเชื่อวันนี้ค่อยขึ้นรถไฟกลับ สี่ หมดไป100กว่าโครน มาแล้วค่ะ
Jeg var så ikke med Julie og hendes.
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ Thank you to everyone. สวัสดีค่ะ